สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆเนี่ยเต็นท์รถพี่อ่ะ พี่ชื่อปายนะพี่ชื่อปายพี่ชื่อปายแนะนำกันก่อนพี่ชื่อปาย น้องอ่ะสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษมั่งมีในใจอะไรมั่งรถรุ่นอะไรที่อยากรู้
ก็จะเป็น Honda City EX ปี2003ค่ะพอจะมีไหม
สีอะไรเอ่ย
สีบรอนซ์เงิน
อ๋อสีบอล
เกียร์ออโต้
เดียวโตอ๋อพี่มีพอดีเลย
แต่ว่าหนูอ่ะสนใจรถเป็นมือสองค่ะเพราะว่าหนูอ่ะจะใช้เอาไว้ขับไปทำงานพี่พอจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม
อ๋อได้คือรถรุ่นเนี้ยที่หนูสนใจอ่ะคือพี่มี Honda City รุ่น EX ปี2003ใช่ไหมสีบอลเงินเกียร์ออโต้
ค่ะ
คือรุ่นเนี้ยมันมีเครื่องเสียงมาเครื่องเสียงคือ CD MP3 ครบ รถคันนี้ออกมาในราคาห้างอ่ะคือ162,000ราคาที่ออกป้ายมาเลยนะ รายละเอียดก็คือรถรุ่นเนี้ยที่พี่มีเนี่ยการใช้งานกิโลเมตรเนี่ยคือ89,000ประมาณ89,000กิโลเมตร แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางสี่เส้นมาด้วย คือยางใหม่กิ๊บเลยมีประกันภัยชั้นหนึ่งครบ แต่ มันเหลือแค่3 เดือน ก็คือประกันอันเนี้ยคือพี่ทำไว้มันเหลือ3 เดือนแต่รายละเอียดของมันคือมันพิเศษตรงที่ว่า ไม่ว่าหนูจะเป็นคนขับหรือว่าหนูสมมติว่าหนูวันเนี้ยหนูซื้อไปหนูขับชน หนูเบิกประกันได้เลยหนูขับชนหนูเบิกประกันได้เลย
หนูพูดตรงๆนะพี่พวกหนูสองคนอ่ะมีงบอยู่ประมาณ230,000แล้ววันนี้ก็ถือเงินสดมาพร้อมเลย230,000ถ้าพี่ตกลงอ่ะเราสามารถเซ็นสัญญากันได้เลย
อืม230,000มันต่ำมันต่ำไปนิดนึงน้องแตม ก็คือรถคันนี้มันไม่ใช่รถที่ผ่านเต็นท์มาแบบว่ามาทำสีทำอะไรหรอกมันเป็นรถที่แบบว่าใช้งานมาจริงๆรักลูกค้าแบบว่าใช้งานมาจริงๆรักษามาจริงๆ ศูนย์อ่ะยังให้แบบว่า250,000เลยอืม
จริงค่ะแต่ถ้าเข้าศูนย์หรือเป็นรถ ราคาที่เขาตีกัน
อืม
ก็จะต่อไปอีกหลายหมื่น หนูก็เลยแบบอยากซื้อกับเจ้าของโดยตรงอะไรแบบเนี้ย
อืม โอเคเข้าใจครับงั้น ถ้า265,000พี่ให้เลยพร้อมโอน โอนไปขนส่งเลยให้เลยเปลี่ยนเล่มให้เลย
250,000ได้ไหมคะพี่เลขกลมๆเดี๋ยวพวกหนูเอาไปขัดเพิ่มเองได้นะ
เออ เอางี้ มันมีอีกอย่างหนึ่งคือราคาผ่อน พวกหนูว่าสะดวกผ่อนกันไหมวางดาวแล้วก็ผ่อน เหมือนผ่อนรถปกติเลยถ้าหนูแบบว่าไม่มีเงินก้อนพอที่จะแบบว่าถึงราคาที่พี่เสนอให้
แต่ว่าพวกหนูวางเงินเดือนแค่17,000เอง หนูเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี่เองแล้วแต่ว่าหนูยังมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกสามารถผ่อนได้เดือนละไม่เกิน5,000เอง
ก็
แต่ถ้าวางดาวหนูก็จะได้100,000วางดาว
วางดาว100,000
แล้วก็ผ่อนได้ไม่เกินเดือนละ 5,000
อ่างั้นพี่สมมตินะหนูวางดาว100,000รถอ่ะพี่ตี รถอ่ะพี่ตีให้อ่ะ265,000ใช่ไหมราคาสดตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยที่ ถ้าเป็นราคาดาวอะวางดาว100,000รวมดอกเบี้ยพี่มันอาจจะถึงประมาณ300,000เกือบ300,000หนูจะไหวกันไหมล่ะ หนูผ่อนกันแบบว่าถ้าสมมติว่าหนูจะผ่อนจริงๆอ่ะหนูจะผ่อนกี่งวด อืมลองคิดดูว่ากี่งวด24 32เดี๋ยวพี่บอกราคาอีกทีนึงหนูโอเคหรือเปล่าหรือว่าไม่โอเคก็บอกพี่ได้
แต่จริงๆหนูก็อยากแบบซื้อสดไปเลย
อืม
ก็ได้เท่าที่ไหวพวกหนูก็ได้แค่250,000
250,000อืม จากใจพี่เลยนะเปลี่ยนยางชุดหนึ่งมันก็ พันเก้าประมาณ9,000ละ ประกันชั้นหนึ่งเหลืออีก3 วัน เห็นน้องสองคนอ่ะตั้งใจจริงๆมาหาพี่เนี่ยจริงๆเนี่ยงั้น พี่อ่ะอยากลดให้หนูเห็นหนูสองคนอ่ะเออน่ารักดีเพิ่งเข้ามาในทำงานใช่ไหมล่ะเห็นสักน่ารักดี งั้นเอาเป็นว่าสัก คนละครึ่งทางก็245,000จะโอเคไหม
ตกลงไหม
คิดว่าไง245,000ถ้าวันนี้จองก็คือแบบว่าพรุ่งนี้โอนให้เลย
ได้ค่ะ ทั้งราคาแล้วก็ สภาพรถก็ยังโอเคยังดีอยู่
อืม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  งั้นเดี๋ยวพี่ขอข้อมูลของหนูชื่อ เดี๋ยวเล่มอ่ะพี่มีอยู่แล้วเล่มไม่มีอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เอาไปโอนให้เดี๋ยวพี่โอนร้อยให้ที่ขนส่งหนูก็มีหน้าที่แค่เดี๋ยวเซ็น
ค่ะ
ใบมอบอำนาจให้พี่ใบมอบอำนาจ แล้วก็ทะเบียนสำเนาบัตรประชาชนไหมพี่เซ็นสำเนาถูกต้อง ก็เดี๋ยวพี่โอนให้เลยเดี๋ยวพี่ให้เด็กไปโอนให้หนูก็รอรับรถงั้นตกลงที่กันที่200,000เท่าไหร่นะ
ตั้งแต่40,000
245,000เป็นเงินสด
245,000 เงินสด
ค่ะหนูสามารถ
วางวันนี้เลยไหม
ได้ค่ะสามารถ
แล้วพี่จะนัดหนูมารับรถอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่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 อาจจะเป็นอีก2 วัน3 วันเพราะว่าโอนมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงที่ขนส่งคนมันเยอะอืม งั้นโอเคนะ
ค่ะ
ยินดีมากครับเดี๋ยวพี่เตรียมเอกสารให้ทั้งเล่มประกัน แล้วก็สมุดเช็คระยะทางโอเคครับไว้เจอกันอีก2-3 วันนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ